ธนาคารแจกเงินลูกค้าคนละ 1,000 บาท เป็นของขวัญปีใหม่ ใครมีสิทธิ์ได้บ้าง และใครที่เป็นลูกค้าธนาคารนี้บ้าง วันนี้บุ๋มนำข่าวดีมาฝากกันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 28 ธันวาคมปี 2566 นะคะแป๊บเดียวจะสิ้นปีกันอีกแล้วค่ะ ทางธนาคารนะคะก็ได้มีการออกมาประกาศนะคะว่าจะมีการแจกเงินหรือว่ามอบเงินให้คนละ 1,000 บาทนะคะ เป็นของขวัญปีใหม่สำหรับลูกค้านั่นเองนะคะ ก่อนไปรับชมว่าเป็นธนาคารไหนบ้าง บุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะ ใครยังไม่เคยกดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้บุ๋มด้วยนะคะ เอาละค่ะเมื่อวานนี้นะคะ ทางธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ หรือว่าธนาคารธอส.ค่ะ มีการส่งไลน์นะคะ ทาง LINE Official ค่ะ บอกว่าธอส.มอบของขวัญปีใหม่ 2567 สำหรับลูกค้าผ่อนดี 48 เดือน รับเงินคืน 1,000 บาทไปเลยนะคะ ซึ่งเขามอบให้เป็นของขวัญปีใหม่ 2567 สำหรับลูกค้ารายย่อย และลูกค้าสวัสดิการสถานะบัญชีปกติค่ะ วงเงินกู้ไม่เกิน 2 ล้านบาทนะคะ ที่มีวินัยในการผ่อนชำระเงินงวดสินเชื่อบ้านย้อนหลังนะคะ รวม 48 เดือนด้วยกันค่ะทุกคน มีการผ่อนแบบสถานะปกติหรือว่าผ่อนดีสม่ำเสมอนะคะ นับถึงงวดเดือนพฤศจิกายน 2566 และชำระเงินงวดผ่านนะคะแอปพลิเคชัน GHB All Gen นะคะ ติดต่อกันไม่น้อยกว่า 2 เดือนค่ะ ในงวดเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม 66 หรือว่างวดเดือนธันวาคม 66 ถึงมกราคม 67 นั่นเองนะคะ ก็มีการออกมาพูดนะคะสำหรับผู้จัดการธนาคารธกส.ธอส.นะคะทุกคนนะคะ บอกว่าเป็นการสนับสนุนในฐานะสถาบันการเงินของรัฐที่มีพันธมิตรโดยตลอด 70 ปีที่ผ่านมาค่ะ ได้ทำให้คนไทยได้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองมาแล้วกว่า 4.4 ล้านครอบครัวนะคะ ขณะเดียวกันยังพร้อมทำให้คนไทยมีบ้านนะคะ ตามนโยบายรัฐบาลในการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ เพิ่มกำลังซื้อให้กับประชาชน ผ่านการจับจ่ายใช้สอยในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 อีกด้วย รวมถึงสร้างวินัยทางการผ่อนแล้วก็ชำระเงินงวดสินเชื่อบ้าน แล้วส่งมอบความสุขให้ลูกค้านะคะ จึงได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมานั่นเองค่ะ ซึ่ง สำหรับใครที่เข้าเกณฑ์นะคะ ก็สามารถขอรับเงินคืนจำนวน 1,000 บาทจากธนาคารนะคะ ซึ่งผู้ที่ได้รับสิทธิ์ของขวัญปีใหม่ 2567 นะคะ จะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน GHB All Gen นะคะ หรือว่าแอปพลิเคชัน GHB All Gen H Bank นะคะ พร้อมผูกบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ธอส.แล้วก็ชำระเงินงวดผ่านติดต่อกันไม่น้อยกว่า 2 เดือนนั่นเองนะคะ ตามเงื่อนไขของธนาคารนะคะ ใครสงสัยหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรไปที่ call center ของธนาคารธอส.ได้เลยนะคะ 026459000 นั่นเองนะคะ หรือว่า Facebook Fanpage นะคะ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ได้เลยค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาแจ้งข่าวดีกันเพียงเท่านี้นะคะ และใครที่เป็นลูกค้าของทางธนาคารนะคะ ก็เตรียมรับเงินคืนได้เลยนะคะ เป็นของขวัญปีใหม่ 2567 นั่นเองค่ะ และถ้าเกิดว่ามีทางธนาคารอื่นๆประกาศเพิ่มเติมเดี๋ยวบุ๋มนำมาแจ้งให้กับทุกคนที่เป็นลูกค้าของธนาคารได้รับทราบกันนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัย อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องใดสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ